สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องเบิร์ดหมอลำใจเกินร้อยนะครับ มื้อนี้เฮาเล่นอยู่ อำเภอยางชุมน้อยครับพี่น้องครับ งานประจำปี บ้านเขวา อำเภอยางชุมน้อยนะครับ บัตร 100 บาทนะครับ วันนี้ถือว่า บัตรถูกครับพี่น้องครับมื้อนี้ สาด เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับ งานเก็บบัตรเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่ครับ เดินทางไกล ช่วงนี้ก็สิเดินทางไกลซุมื้อครับ ช่วงนี้เดินทางไกลทุกวันนะครับ สำหรับหมอลำใจเกินร้อย มื้อนี้ของกินหลายหลาย ของกินเต็มแบบ เต็มหน้าเวทีเลยครับ ข้างนอกก็มีอีก ในวัดก็แบบอ้อมหน้าเวทีเลยของกิน นี่ครับ แล้วก็สถานที่วันนี้กว้างมากนะครับ อากาศดีครับ บรรยากาศดีเลยมื้อนี้ มาเจอกันเลยนะครับ ที่ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้กับทีมงานหมอลำใจเกินร้อย บัตร 100 บาทนะครับพี่น้องครับ ต่อมาเด้อ เพิ่นเริ่มมาปูสาดแล้วเด้ พี่น้องอย่ามาสาดเด้อ มาเจอกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กว้าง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  มื้อนี้กว้างแฮง ลานปูนอย่างดีพร้อมครับ บ่ไงเด้อ มื้อนี้บ่ไง ลานปูนอย่างดีนะครับ พรุ่งนี้มีงานที่จังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องครับ ที่จริงวันที่ 1 สิบ่มีงาน แต่ว่า รับงานเพิ่มแล้วครับ วันที่ 1 ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ